สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยมาเอาใบรับรองการตายของพ่ออยู่โรงพยาบาลนะครับมาพ่อยายออมเด้อนะครับยายออมนี่เพิ่นอยู่ใกล้ๆกันครับหมารวยมาเฝ้าคุณตานำกันนะครับ พอดี เล่าได้ยินหมารวยกับพ่อนะครับกับพี่น้องๆคุยกันเรื่องตัวเลขเพิ่นได้ยินชัดนะครับเป็นตัวเลขตัวนี้เพิ่น เลยบอกนะครับว่าเพิ่นจะซื้อน้ำตาเป็นเลขไทยตัวนี้นะครับเพิ่นได้ยินตัวใดนะครับต่างจากหมอรวย กับพี่น้องนะครับลองไปฟังเลขคุณยายออม ฟังให้จบคลิปด้วยนะครับเพราะว่าถ่ายหลายเที่ยนะครับเพราะว่าคุยกับหมอแล้วก็เลย ได้จังหวะมาคุยกับยายนะครับอาจจะบ่ต่อเนื่อง ลองไปติดตามกันเลยครับ หมอรวยพามาเบิ่งเลขฝาโลงคุณตาก่อนเด้อนะครับหมู่บ้านลืมถ่ายลงให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็มาฟังยายออมเนาะเพิ่น ได้ยินตอนพ่อใหญ่บอกเลขนะครับเป็นเลขตัวใดเพิ่นยินชัดเลยว่านะครับเพิ่นว่าจะซื้อรัฐบาลไทยพร้อมเพิ่นจะซื้อตัวใดเป็นเลขของพ่อหมอรวยลองไปติดตามกันครับอีแม่อันได้ยินมืออีพ่อเราเพิ่นแม่ได้ยินชัดเลยแต่แม่
แม่น
เพิ่นว่าได้แม่
ลาวว่านั่นว่า เพิ่นที่แรกเพิ่นว่า ห้าสี่สี่ห้าแม่นบ่
เออเออ
บาดนี้บาดนี้ อันเล็บหมู่ตูเลยพากันหัวขวนแล้วแม่นบ่ อันห้าสี่ห้าหกแล้วว่า
โอ้ยแสดงหูบ่ดีเนาะ
อืมห้าสี่ห้าหก แล้วว่า
อืม
บัดนี้แม่ก็เลยว่าถามมีนางอยู่มือที่เอาเราออกไปแม่นบ่อายุเราเท่าใดนางว่าซั่น เราเลยว่าแปดสิบแปดสิบหกแม่นบ่ แปดสิบหกแปดสิบห้าแม่ก็เลยว่าซื้ออายุเราไว้นำมีเด้อ
อืมแปดสิบหกเนาะ
อืมแม่ว่ากับหกหกสี่สี่หกจะไปปาเนี่ยเด้อแม่ว่านั่นน่ะ
ถามลูก เออเออ พอเราบอก
เออคันมันออกห้าหกแล้วมันสิกลับออกมาแบบนี้ก็เป็น
วันนี้หกสี่เก้าสี่เนาะ
เออนั่นล่ะต้องซื้อของเราไว้
โอ้ผู้ข่อยกับพากันแต่น้ำเล่ากันบ่ได้คิดฟังเลยฮะ
มูโตพันมีแต่หัวเห็นบ่แมวออกไปนั่งอยู่ทางนอกแม่ว่า
เออ
อันจะพากันได้ซื้อแต่ที่หาหาที่หลาย
อืม
หกหาก็ซื้อน้ำแหน่แม่ว่า
เด้ออื
แม่ได้ยินแล้วเว้า
มออกเล่าสามตัวเหรอ
อือนั่น
มื้อนั้นมันออกมื้อนั้นมันออกเรื่อยๆมันออกสี่ห้าหกเลยมัน
นั่นแหล้ว นั่นแหละพอแม่พอแม่มุตุซื้อรวบก็ที่แม่แค่แล้วก็ว่าจะพากันซื้อแต่ที่หาที่หาอะไรแม่ว่าน่ะ
ถือสามตัวเลย อืมเลขเลขไทยใหญ่ไว้ซื้อตัวใดบ้างน่ะ
เลขไทยแม่ว่าสิซื้อ แปดแปดหกกับหกสี่
โอ้ยายซื้อของพ่อใหญ่เนาะ
อืมแม่ซื้อของพ่อใหญ่ก็ไปอยู่ลาวนี่ละเลขอายุลาวเนี่ย
อืม ครับผม โอ้เจ้าเราบอกเขาคักเด้
แม่ก็ได้ยินเราอ้ออยู่
อืมโอ้ยายผู้ฟังเนาะยายได้ยินเนาะ
อืมแม่ก็นั่งฟังแม่ว่าหมุตูลงไปไล่เลขลงหันแม่ว่า
เออ
เอาคือบ่ซื้อแน่หกหาแม่ว่าหกหาหาหกแม่แม่ว่า
อืม ครับ
อันตอนตอนหน้าว่าห้าห้านั่นแม่
เออเออเออ
อือเอาหาหาแล้วว่านั่นอย่าไปเอาแต่หาหาหลายหาหกคันซื้อแน่แม่นั่งอยู่แม่ยืนเบิ่งเล่าเนาะ
อื ม ครับ โอ้เราก็บอกเราก็บอกคักอีหลีได้พอเราก็ได้
เลย บอกถืออยู่แต่ว่าคนเราบ่เป็น
พอเราบ่เป็นเนาะยายเนาะ
เออ
โอ้ยายไทยยายเลยตามหก
เออแม่แม่ติดตามหกสี่
ตามหกสี่
หกสี่กับอายุของเรา
เขาอยู่แล้วแปดสิบ
อืม
หกปี
อืมแปด
ห่างโลกกับแปดสิบเจ็ด
อืมนี่ล่ะแม่ว่าสิซื้อซุมนี้รัดของเราไป
ครับ
เออ
พอดีว่าสิมาเอาไปอันแจ้งตายแล้วนะไป
อืม
นั่น
เออมื้อใดสิเอาเราไปส่งสการ
ปลาปลามือได้
อืมให้เราไปดีซะ
โอ้เนาะ ครับ
เราก็บอกลูกเต้าอยู่ดอก ลูกเต้าเขาบ่ได้ยิน
อืมเนาะ แล้วปวดภายเนาะมาพากันตั้งใจฟังเอาเนาะ
เออ
มามาเอามานี่แหละครับ
ไป
ของความ
ไปเอาลูกลูก
แจ็คว่าไปซื้อน้ำบ่อยเลยเนาะ
โอ้ยแม่บ่เคยซื้อเลขแล้วแม่คิดว่าแม่สิเก็บไว้แต่ซื้อเลขไทยแม่ว่า
เจ้ อืม ก็เลยสิไอ้แม่ว่าเว้าสู่ฟังว่าพาซื้อก็
เออ
ซื้อน้ำกันเลยสิได้เงินคักในห้องมัน
อย่าว่าโอ้ยอย่าพากันซื้อแต่สี่ห้าห้าสี่หลายแม่ว่าคือบ่ซื้อห้าหกหกห้าแน่ว่าซั่น
อืม
ยายผู้เพิ่นเฒ่ากว่าหมู่เราก็ย่างขึ้นมาฮอดบันไดพอดี
อีแม่เห็นอันเลขฟ้าลงอันแม่สิว่าตัวใด
แม่เห็นลูกฟ้าฟ้าลงแม่คันแม่ตีตีแม่สิตีหกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
อืม
อืม
แล้วก็ศูนย์หกศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหกเนาะยายเนาะ
สิตีไว้อืม
อืมพอเอาเลขฝาโลงให้ยายเบิ่ง
อืม
ยายเลยเห็นเนาะอืม
แม่ก็สิตีแบบนี้
ครับผม
เลขมันติดศูนย์อยู่แล้วมันก็ใส่ศูนย์เอา
ครับ ครับผู้เฒ่าก็ศูนย์เก้าเนาะ
อืมผู้เฒ่าผู้เพิ่นเสียก็ตาย
แต่ว่าแต่ว่าก่อนเราตายผมก็ฝันได้แม่
นั่นล่ะ
ผมฝันว่าคืออ้ายเราหรือตัวเราเหลือตายนอนข้างโลงเด้อ
อืม อืม
แต่ว่าเราไปอยู่ในโลงอยู่ข้างโลง
นั่นล่ะ
บ้านนี้ลมพัดบางแห่งตัดต้นไม้ขาดคือคนตัดเนี่ย
อืม
ปลิวขาดสองท่อนสามท่อนลอยความ
อืม
วุ่นวันวุ่นวันโอ้ยย่านพอซะเนาะคือว่าอยู่
อืมก็แม่นนี่
แต่ว่าผมก็ตีสี่หกกันได้เงินน่ะพอลงมันสี่หก
เออ นั่นแหละ
คนตายก็ศูนย์มันน่ะผมสี่สี่หกศูนย์
นั่นแล้ว
มันก็เข้ากันนี่เด้เนี่ย
นั่นล่ะ
แม่นบ่ยายว่าบ่
ตีไว้เออมันเป็นเลขไทยตีไว้
อืมผมก็คิดในใจผม
ถ้าแม่นซื้อแม่ก็ซื้อห้าศูนย์ห้าศูนย์ก็หกห้า
อืมสี่ศูนย์ก็ได้กันเนาะ
เออสี่ศูนย์ก็ตีไป
เออสี่หกก็ถือว่าผมตีด้วยตัวเนี่ย
อืม
เนาะ
นั่นล่ะอืม
เอาลองเด้อพี่น้องเนาะ
สิลองมึงแม่สิลอง
ตรงกับยายว่าพอดีเนาะ
เออ
อืมเอานะครับก็โชคโชคมันมันเป็นแนวทางของแม่ออมเด้อนะหมอรวยเพิ่นนั่งฟังหมอรวยกับพ่อกับพี่กับน้องคุยกันนี่ล่ะแล้วก็จอบฟังว่าพญายสิบอกเลยตัวใด
อืม โอ้ยแม่ว่าคันแม่นนั่นแม่สิไปซื้อเลขไทยพู้นแหล้ว
เด้อเนาะ
แต่อันนี้แม่ก็นำคือเก่า
นำเพิ่นเอาเนาะแม่เนาะผมก็นำเพิ่นเอาผมน่ะ
แม่ก็สิไปซื้อเลขไทยรัดไว้
ครับครับเอาโชคโชคมันๆนำแม่ออมเด้อนะครับขอบคุณครับ
เออ ไป
เนี่ยครับเนี่ย
แมวอมผู้ค่ะ
แม่อม
ออมผู้วงค่ะ
ออมอ๋อแม่ออมเนาะครับแม่ออมเด้อนะครับพอดีอัน
อืม
แม่ออมนี่เห็นพ่อใหญ่เราเว้าเนาะ
เออ
เว้าเรื่องเลขชัดเจนนะยายเนาะอืม
โอ้ยแม่ก็นั่งฟังอยู่เนาะ
นั่งฟังก็จอว่ากันเลยจ้ะแม่แล้วเราก็หัวเราไปเนาะ
โอ้ยเว้าแล้วก็หัวน่ะหมู่โตหั้นมีแต่หัวขวนแล้วเนาะ
เออ
ผู้แม่นั่งฟังอยู่มันก็เลยสัตว์
อืมตั้งใจฟังแล้วแม่เนาะ
เออแม่ก็นั่งอยู่แม่ก็นั่งอยู่โต๊ะแม่ก็นั่งเก้าอี้ผู้โตก็คุมถามเลขเพิ่นเพิ่นรำคาญเพิ่นก็เลยเว้า
อืม
แฮงๆบัดนี้หมู่โตเลยหัวขวนเพิ่นเลยเว้าหลุดปากออกมา
อืม
ห้าห้า บัดนี้เราเลยมาห้าหกแล้วว่า
อืม
สุดท้าย
ครับ
แม่ก็นั่งฟังอยู่ บัดนี้สี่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 ห้าหกแล้วว่า
โอ้เนาะ
แล้วว่า แม่ยังว่าหมู่ตู่คุ้มซื้อแต่สี่ห้าสี่ห้าแม่ว่า
อืม เตียงเราสิบแปดเด้อเนาะยายเนาะ
เออ
เบอร์เตียงก็น่าสนใจเด้อเนาะ
เออแม่ก็เลยว่าหมู่ตู่คือบ่ซื้อแหน่หกห้าห้าหกแม่ว่า
อื
พากันซื้อแต่เลขตัวนั้นเฮ็ดจังไดแม่ว่า
ม กันลงเราก็ศูนย์ห้าหก
นั่นล่ะ
ขาลงเรา
เออซื้อไว้โลด
อืม
เอา
ก็
นี่แหละลืมต้นแล้วบอกเธอก็ซื้อเลย
อืม
แต่ว่าเราบอกถึงเด็กหมู่ตัวเอาบ่เป็น
แม่นแม่นยายเอาบ่เป็นแต่เราบอกถือสามตัวเนาะลาวน่ะ
อืม อืม
ลาวน่ะมันออกสี่ห้าหกได้เหมือน
นั่นน่ะเห็นบ่
เออเหมือนเราบอกอ่ะลาวอ่ะสี่ห้าหกตัวไอ้ตามไทยอยู่
อืม อันเดียว
ตามไทยต่อนะยายเนาะ
ตามท้ายโตแม่ก็
ตัวสี่หกตัวดอกเนาะ
เออแม่ก็ว่าสิซื้อสี่หก
สี่หก
อืม สี่หกกับอายุของเขา
แต่ว่าห้าหกอย่าลืมนะยาย
อืมห้าหกก็ตามโตคือเก่า
เพราะว่าฝาโลงเราก็ห้าหกเดี๋ยวจะให้เบิ่งยายจะให้เบิ่ง
นั่นล่ะ ศูนย์ห้าหกแม่นบ่
เออเออเดี๋ยวจะให้ยายเบิ่งมันเป็นศูนย์ห้าล่ะแต่ว่าอันเลขหารขอดหัวไหม
น่ะ อืมเลขห้ามันขอดหัวเขาแค่ปินลงตัว
เออเออเขาปินลงล่ะ
อืมมันสิเป็นหกห้า
ที่
อืมคันสมมุติว่าเขาขอดหัวไว้
ว้าย เออเขาขอดหัวไว้จ้ะ
เขาให้ เขาให้หันเด้
เด้
อืม
มันจะเป็นยังไงบ้าเนี่ย
ศูนย์เลขศูนย์นี่มันสิอยู่บนหัว
เออ
อืม
เป็นบนไหมอะ
เพราะว่าอืม เลขศูนย์มันจะขึ้นบน
วันนี้เผาเผาใส่มือเรียกออกได้บ่เนี่ยเป็นยังไง
นั่นเออ
เผามืออื่นมือเรียกออก
อืม
แต่เขาเขาว่าคนใดเผาใส่เรียกออกมักแม่นเด้
แม่นตัว
มึงว่าฝาโลงเรา
เบิ่งฟ้าลุงแล้วกับอายุเราอย่าลืม
อายุก็แปดสิบหกแปดสิบเจ็ด
อืม
เขาเพิ่มอีกปีหนึ่งเป็นแปดสิบเจ็ด
นั่นล่ะ
แต่ว่าให้อีเราตายแปดสิบหก
อืม แปดหกแปดเจ็ด
แต่ว่าอัน ผมมาโรงพยาบาลน้ำได้นี่เลขเตียงเราออกรถสุเทีย
นั่นแล้วก็เอาเลข
มือเรามือแรกออกสิบแปดเล่าเลยยาย
เอาเลขเตียงแล้ววันไว้น้ำหำเอาออกไว้ไทยเฮา
เนาะสิบแปดเนาะ
แม่ก็มักเด็ก เล่าเว้ามาโอ้ยพ่อใหญ่นี่แม่ว่าจะซื้อหกสี่
อืมเดี๋ยวนี้ผมบอกว่าน้ำไหนกับหกสี่เนาะ
อืม
เอาลองเด้อพี่น้องนะเลขแม่ออม
หกสี่สี่หกถึงแม่
อืมเรามักน้ำพอพ่อใหญ่เราบอก สี่ หกห้าสี่ห้าหกเนาะ
อืมเราบอกสี่สี่ห้าสี่สี่ห้าห้าห้าหกเราอ่ะ
อืมลูกบ่ตั้งใจฟังเนาะลูกบ่ตั้งใจเอาเนาะ
อืม บัดนี้ซุมลูกซุมเต้ามันได้หัวขวนแล้ว
อื ม
กูแม่นั่งแต่ฟัง
ครับ
ว่าท่านมุดตัวลงไปซื้ออยู่ตารางแม่คนที่ว่าอย่าพาเขาซื้อแต่สี่หาหาสี่หลายหาหกก็ซื้อแน่แม่ว่า
โอ้ยเสียดายเนาะยายเนาะ
แม่ยังเอิ้นบอกอีนางผู้นี้หน่อย
เออ
นาง
ลูกสาวผม
เออนั่นล่ะ
มันบ่บ่บอกพอนะเว้ย
นางว่าท่านน่ะอันคือจะบ้าก็จะซื้ออันสี่หาหาสี่หาหาแต่คือบ่ซื้อหาหกแม่บอก
อืม อื ม
ยายนั่นก็ขึ้นมาอยู่ที่แม่ใหญ่เฒ่าๆขึ้นมาหาแม่อยู่แล้วก็ได้ยินเราเว้า
ครับเต้ได้ยินกัน
เออบาดมันบอกโอ้ยแม่นคือแม่ใหญ่ว่าอีหลีแล้วว่ะ
เออสามตัวเลยยายสี่หาแต่ว่าซื้อลาวนำซื้อไทยนำเนาะยายเนาะ
อืม อืมอันนี้นำไทย
อย่าว่าบ่ซื้อเด้อนะครับ นำไทยเนาะ
อืม
อืมเพราะว่าเราบอกคักอีหลีได้อีพ่อเรา
ไปลองเบิ่งเออเราก็บอกแม่นอยู่เด้
แม่นแม่นเพราะว่า
อืม
แต่เก่าเราก็แม่นอยู่เราหลงลืมซื่อๆเมื่อกี้เราบอกแม่นเด้พ่อ
อืม อืม
เคยถือนำเราดูอยู่
นั่นล่ะบัดนี้ก็ซื้อโลดซื้อหวยไทยเฮาเบิ่งมื้ออื่น
อืม อืม ครับ
แม่ก็ว่าสินำมื้อ
เตียงเตียงก็สิบแปดเนาะ
อืม
เพราะว่าเรามานำได้ก็งวดก่อนมานอนนี่ออกศูนย์ห้าเตียงเราเตียงห้ามันออกศูนย์ห้าเหมือน
อืมเราก็แม่นอยู่เด้เราก็ได้
อืมเราให้โชคลูกเต้าอยู่สมลูกเต้าเบิ่งแยงเราคักอยู่
ยามว่ายามมื้อแลงมาแม่ว่าเลขออกหวยลาวเขาเจ้าว่าออกอิหยังล่ะ
สี่ห้าหกครับเนี่ย
เออสี่ห้าหกนานว่าแล้วว่าซั่นแม่ว่าอืม้
เต้โอ ยเนาะ
เราก็บอกถือคนนั้นเด้
ถือปานนั้นถือสามตัวเลยยาย
อืมคันแม่นคันแม่นเลขไทยแม่ก็คิดว่าแม่สิไปซื้อของเราไว้อยู่
ซื้อๆเด้อ
เออแม่สิซื้อไว้
สี่หกแทนมายายสิเดี๋ยวข้าง
เออ
สี่หก
แม่คิดว่าคันคันมันออกห้าหกแล้วแม่สิซื้อสี่สี่หกแม่สิซื้อ
อืมสี่สี่หกเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
แม่ว่าสิซื้อของเราเด้
ครับผม
อืม
เนาะ
นี่นะอย่าว่ามันสิเมื่อทันบ่พูดแล้วแม่
เด้บ่โทรบอกลูกบอกหลาน
แต่ว่าเออเขาเจ้าก็คันแม่นเมื่อบ่ทันคันแม่นเมื่อช่วงบ่ายก็สิโทรบอกน้องสาวซื้อให้
อืม
อืมแม่คิดว่าแม่มักสี่หกหกสี่
หกสี่สี่หกเนาะยายเรามักกว่าหมู่เนาะ
ของเรา
ครับขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
ก็ตามเลขพ่อใหญ่นี่ล่ะ
ครับเพราะว่าเรา
แต่หกห้าห้าหกแม่ก็สิลัดไปคือกัน
อืมเดี๋ยวได้ใช้เบิ่งฝาโลงนะยายเด้อ
เออ
เดี๋ยวใช้เบิ่งฝาโลงนำกัน
อืม
ยายสิตีซอยเนาะ
จ้ะ
เอาเบิ่งฝาโลงนำกันครับ